เคยอ่านไหมว่าทำไมคนเราชอบคิดถึงรสมือแม่ เพราะมันเป็นรสชาติแรกที่เราได้รับตั้งแต่เด็ก ทุกคนมีธงของตัวเอง เพราะว่าเราเกิดมาคนละบ้าน เราก็อยากให้คนแบบลองมาลองแบบรสมือบ้านเราดูอะไรอย่างเงี้ย เหมือนชวนเพื่อนมาบ้านอะแต่ตอนนี้เริ่มชวนเพื่อนคนอื่น เริ่มชวนแบบคนแปลกหน้ามา เริ่มคนนู้นคนนี้มาอะไรอย่างเงี้ย ไม่ชอบไม่เป็นไร กินร้านอื่นได้ไม่เป็นไร มาแต่ลองมาชิมก่อน ชื่อมายค่ะ ตอนนี้ก็ทำร้านอาหารชื่อดินดินอาหารไทยค่ะ จริงๆ เมื่อก่อนนะชอบทำอาหารตอนช่วงมหาลัยก็แบบทำตลอดเลยทำทุกวันซื้อของกลับไปทำเพราะว่าแม่ทำอาหารไงพ่อก็ทำอาหารเราเห็นพ่อแม่ทำอาหารมาตั้งแต่เด็กอะมันก็ลองฝึกลองจับดูอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ค่อยทำอาหารไทยนะเพราะว่าเบื่อก็เลยลองไปทำอาหารต่างชาติดูแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นการเรียนรู้สิ่งใหม่อะพอทำแล้วก็ชอบ enjoy พอเราทำอาหารที่บ้านมาเยอะอะแล้วเราก็เลยแบบลองไปสมัครในครัวดู แล้วก็พอไปอยู่ครัวที่เป็นอาหารต่างชาติทำอยู่ประมาณ2 เดือน 2-3 เดือนแค่นั้นแหละ แล้วก็รู้สึกว่าแบบนี่มันอะไรวะเนี่ย เราตกใจกับการถูกเร่ง การต้องมาเตรียมของตั้งแต่8 โมงเช้า การเลิกงาน5 ทุ่มยืน การไม่ได้กินข้าวทั้งวัน เราแบบนี่มันอะไรวะเนี่ย แต่แปลกที่มันมีความสุขเนี่ยแหละ เขาจะเรียกว่าอะไรเดียมันเหมือนการทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราแบบโคตรเหนื่อยเลยอะเหมือนบางคนไปเที่ยวชอบเที่ยวอะเที่ยวจนเหนื่อยอะแต่มันแบบมันได้อะไรจากระหว่างทาง หรือว่า destination ที่ไปถึงอะไรอย่างเงี้ย คือที่เริ่มมีที่ตรงนี้ได้เพราะว่าเราทำงานอยู่แถวนี้ แล้วเราก็เห็นต้นไม้ต้นนี้หน้าร้านเราอะมันใหญ่มากเลยอะตรงนี้เป็นพื้นเปล่าเป็นพื้นโล่งมีต้นไม้ต้นเดียวอยู่ตรงกลาง คือเราก็ขับผ่านไปผ่านมาแล้วก็แบบเฮ้ยที่ตรงนี้มันทำอะไรได้วะน่าจะทำร้านอาหารได้ แล้วก็มีหัวหน้าที่เป็นคนแบบจุดประกายขึ้นมาว่าน่าทำนะอะไรเงี้ยเอาอาหารที่บ้านมาเลย มีพื้นฐานมีสูตรอยู่ในมือ ดินดินเหรอขายอาหารที่บ้านบ้านเราอะไม่อยากเคลมตัวเองว่าแบบเป็นอาหารใต้เพราะมันก็ยังมีหลายเมนูนะที่มันแบบไม่ใต้แบบอันนี้ก็ไม่ใช่อาหารใต้นี่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะบอกได้ว่าพื้นฐานอาหารน่ะมันก็เป็นจังหวัดนครนี่แหละซะส่วนใหญ่นะ ในใจเราอะอยากทำอาหารแบบต่างชาติ เราชอบอาหารเม็กซิกันอาหารอิตาเลียนอาหารฝรั่งเศสแล้วก็อาหารเมดิเตอร์เรเนียนเราอยากทำอะไรสักอย่างใน4อันเนี้ยพอมันมองย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งอะรสชาติที่เราคุ้นมาตั้งแต่เด็กที่เรากินมาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราจำรสชาติอันเนี้ยได้แล้วพอมันจำได้เราก็รู้สึกว่าหลายๆอย่างมันกลัวมันหายไปอะบางทีของพื้นบ้านของอะไรอย่างเงี้ยถ้าลูกค้าที่มาบ่อยๆจะรู้ว่าบางทีเราจะเอาแบบพืชผักอะไรของแต่ละฤดูกาลเอามาให้ลูกค้าเห็นเอามาให้ลูกค้าดูเรา ควรที่จะรู้จักอะไรที่มันอยู่ในบ้านเราก่อนให้ดีก่อนอะแล้วมันก็เลยเป็นไอเดียว่างั้นเอาจับไอ้ตรงนี้แหละเป็น part หนึ่งของอาหารใต้จังหวัดนครจังหวัดพ่อแม่มีสูตรอยู่ในมือเขาก็ทำอาหารเป็นมีวัตถุดิบทุกอย่างมันดูแบบเราอยากเอาตรงนี้มา present อะ กังวลมาก เพราะว่า home cook กับร้านอาหารนะมันคนละแบบกันนะทำอาหารที่บ้านอะสปาเกตตี้จานหนึ่งเนี้ย40 นาทีก็ทำได้ ลองมาทำ40 นาทีที่ร้านอาหารดิเหมือนปีแรกที่เปิดอะโดนลูกค้าแบบเดินมา cancel แบบพอเราแบบไม่รอ <laughs> เพราะเราไม่รู้เราแบบไม่เคยแบบมา run ร้านอาหารจริงมันก็จะมีปัญหายิบย่อยมากมายอะไรอย่างเงี้ยโลกความเป็นจริงน่ากลัวเสมอโหดร้ายโหดร้ายมาก เราก็รู้สึกว่ามันก็ต้องดีลอะเราอะพยายามทำให้มันเป็นบ้านมากที่สุดอาจจะบ้านใหญ่นิดนึงเราอยากให้อาหารมันเป็นตัวกลางในการเชื่อมเรากับลูกค้ากับใครที่เดินเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเราอยากให้แบบมันเป็นเพื่อนกันอะที่ต่างจังหวัดอะเวลาทำแกงหม้อนึงอะไรขาดแล้วเดินไปข้างๆแบบเพื่อนบ้านขอมาแลกนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเราอยากให้มันแบบเป็นเวนั้นอะ ให้ตายไงเราก็รู้สึกว่าเราอยากตายไปกับอาหารอะอาหารอร่อยๆอาหารดีๆอะไรอย่างเงี้ยร้านนี้อาจจะมีอยู่หรือไม่มีอยู่ในอนาคตก็ไม่รู้แต่เรารู้สึกว่ายังไงเราก็จะแบบก็จะยังวนเวียนอยู่ในแวดวงร้านอาหาร ทุกร้านอาหารจะต้องได้เจอเรา หรือว่าเราอาจจะมีร้านอีกร้านหนึ่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ยใครจะไปรู้แค่รู้สึกว่ามันก็ไม่เคยหมดความสนุกเลยมันมีแหละมันมีชั่วโมงที่มันท้อแหละชั่วโมงที่แบบทำไมมันไม่เป็นแบบที่เราหวังทำไมโดนด่าเยอะหรืออะไรเงี้ยไม่แปลกหรอกทุกอย่างมันลุมเข้ามาหาตัวเองอะมันก็เครียดเป็นธรรมดา มันมีอยู่แล้วมันมี moment การแบบ give up แบบไม่อยากทำมีแต่สุดท้ายคือแบบเรามา track นี้แล้วอะมันก็ต้องค่อยๆทำให้มันดีขึ้นต่อๆไปอีก
นี่คือเมนูหนึ่งในเมนูที่หากินยากมากในกรุงเทพแล้วผมชอบมาก กุ้งทอดใบเล็บครุฑซึ่งความพิเศษของมันคือใบเล็บครุฑเนี่ยมันไม่ได้มีคนปลูกกันเยอะแยะไงคือปกติมันต้องกินทางใต้นี่แหละส่วนนี้คือน้ำจิ้มเดี๋ยวจะขอชิมน้ำจิ้มนิดนึงหน้าตามันไม่เหมือนที่คุณ อ๋อเขากินกับน้ำ ที่นี่เขาเป็นสูตรเขากินกับน้ำจิ้มเผ็ดเปรี้ยวเหมือนน้ำส้มพริกตำอ่ะ เฮ้ยอันนี้อร่อยว่ะ